ครับ
ที่เรียนถามเกี่ยวกับโครงการของ เพาะพันธุ์ดีนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าโครงการเนี่ย เป็นไงบ้าง
ครับโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club นะครับเป็นโครงการที่เรียกว่าเราเองเนี่ยเป็น ซี เอส อาร์ อันหนึ่งที่เราทำจัดขึ้นมาทุกปีนะครับเราก็เลือกโรงเรียนที่จะมา ถ่ายทอดเทคโนโลยีแบ่งปันความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับสังคมนะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยสามารถจะต่อยอดในการนำเทคโนโลยีใช้ให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับสิ่งที่เราทำก็คือการอบรมหลานๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพการการ ออกแบบ การลงโฆษณาจนกระทั่งไปถึงการโพสต์ขายสินค้านะครับเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยมีความรู้แล้วก็เอาไปต่อยอดให้กับ ชุมในชุมชนนะครับเพื่อจะสร้างเศรษฐกิจนะครับในชุมชนให้เติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็การใช้เทคโนโลยีเพิ่มเติมเนี่ยมันจะทำให้ ไม่มีข้อจำกัดของ สถานที่ location boundary มันไม่มีเพราะฉะนั้นหมายความว่าลูกค้าสามารถจะซื้อของออนไลน์จากชุมชนได้โดยตรงนะครับก็เป็นเป็นอีกบทบาทหนึ่งของบริษัท NT นะครับในการที่จะช่วยสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาครัฐครับ
ในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในตอนนี้ได้เริ่ม เริ่มใช้ หมู่บ้าน
ครับของแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยนะครับ ที่เรามาทำโครงการของที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่โรงเรียนรักไทยตรงนี้ร่วมกับโรงเรียนหลายโรงเรียนทำ เอ็ม โอ ยู นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการอบรมนะครับตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าอบรมเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็ต่อยอดให้กับทาง ทางจังหวัดนะครับซึ่งท่านท่านท่านรองผู้ว่าท่านก็จะได้กล่าวถึงว่าจังหวัดก็คงดำเนินการต่อครับ
แล้วจะมีการติดตามประเมินผลในการอบรมสำหรับเยาวชน
ในส่วนของ NT เราจะมีการประเมินผลในการที่ความต่อเนื่องของโครงการนะครับอย่างอย่างที่เราไปสอนเนี่ยเราก็จะมีการ มีสอบถามกลับมาทางทางจังหวัดนะครับว่าโครงการนี้ มีการขยายผลอย่างไรแล้วก็ ส่วนเรื่องของการมูลค่าทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดเป็นคนดูแลต่อครับ
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวกันนะคะประสบกับปัญหาเรื่องของหมอกควันนะคะการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็ ท่านรองมาเลยแห่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะที่จะได้นำโครงการสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้เนาะให้กับเราชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเสร็จแล้วจากนั้นนะคะก็จะเป็นทางกรรมการ ผู้ช่วย มองสามฤดูกองงูเสียดฟ้า
ผู้ช่วยโทรคมนาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน บริษัทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ NT มีหน้าที่ในการให้บริการโทรคมนาคม ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ NT Mobile ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งนอกเหนือจากภารกิจข้างต้นแล้ว ยังมีหน้าที่ร่วมรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ในนามของ NT ภายใต้โครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club จากนโยบายภาครัฐ ที่มุ่งเน้นสู่ยุทธศาสตร์ด้านสื่อสาร เพื่อรองรับการขยายตัวของประเทศ
ก็มีรายได้มากขึ้นนะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมทั้งน้องๆนักศึกษานะครับ ก็จะได้นำเทคโนโลยีนะครับมาใช้ในการ ชีวิตประจำวันนะครับ ในการเรียนการสอนต่างๆนะครับ เพื่อให้พัฒนานะครับเพื่อเพื่อไปสู่อาชีพที่ตั้งใจนะครับ ในการสร้างการเรียนรู้นะครับ
โพสต์ การเขียน คำต่างๆที่เชิญชวนในการ ให้ผู้ที่สนใจหรือลูกค้ามา
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่
ไลค์ยอดเยี่ยมนะคะสักภาพหนึ่งค่ะ
อ่ากดไลค์ด้วย
ยินหลีนำกดไลค์ค่ะกดไลค์
กดไลค์ก่อนค่ะให้น้องๆทุกคนอ่าด้านหน้ากดไลค์ด้วยค่ะลูกอ่า ค่ะ
สี่ NT Youth Club เฮ้
ทำได้ค่ะ แล้วก็มันสามารถที่จะเก็บเงินได้ค่ะ จริงๆ เริ่มแรกค่ะ เราเริ่มจาก
เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ยรุ่นหลานจริง ๆ เลยนะคะเพราะว่าลูกชายประมาณสักสามสิบแล้วล่ะเพราะฉะนั้นอันนี้รุ่นหลานแน่นอนเลยนะคะก็ถือว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่ได้ โชคดีนะคะ น้องๆเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคเขาเรียกว่าเป็น rare item ถ้าพูดในเกมเขาเรียก rare item ถูกไหมรู้จักใช่ไหม เรารุ่นเดียวกันเนี่ยเราเราคุยเราก็ต้องคุยกันประมาณเนี้ยน้องๆเป็น rare item ค่ะเพราะอะไรเพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเด็กๆเนี่ยเป็นของที่หายาก สมัยก่อนนะคนแก่หายาก แต่วันนี้เด็กๆเป็นของหายากเพราะว่าอัตราการเกิดเนี่ยมันก็ลดลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นน้องๆ